ขอกราบสอบถามเกี่ยวกับการเดินจงกรมนะคะหลังจากยืนหนอห้าครั้ง พระอาจารย์สอนให้เราก้มหน้าก่อนแล้วจากนั้นค่อยลืมตาก้มหนอก้มหนอก่อนนั่นแหละแล้วก็ลืมตาหนอนะครับ จากนั้นค่อยลืมแต่ในหนังสือเล่มสีชมพูจะสอนว่าลืมตาก่อนแล้วค่อยก้มหน้าได้ทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะว่ามัน มันเป้าหมายเดียวกัน นะครับมันเป้าหมายเดียวกันคือลืมตาแล้วก้มหน้าก้มหน้าแล้วลืมตาเนี่ยเป้าหมายเดียวกัน นะครับใช้ได้ใช้ได้หมด จะยึดตามที่พระอาจารย์สอนได้ไหมก็กูก็ลองทั้งสองอันเลยอันไหนที่คุณเออรู้สึกดี ดังนั้นถ้าเผื่อคนสูงอายุหน่อยลืมตาก่อนมันก็จะไม่มึนหัว ถ้าคุณยังหนุ่มสาวหน่อย ก้มก่อนแล้วค่อยลืมตา ก็ไม่เวียนหัว ตามวัยตามวัย ตามโรคประจำตัวด้วย ใช้ได้ทั้งนั้นแหละครับนะยืดหยุ่นเอาการนั่งสมาธิมีวิธีช่วยให้เราจับพองหนอยุบหนอที่ท้องไหมคะเอาที่นี่ก่อนเลยครับ หายใจเข้า พองนะครับมันมีพองก็เอาสภาวะก่อนหายใจเข้าดูสภาวะก่อนสภาวะต้องมีจริง ถึงจะใส่คำกำหนดไม่ใช่เลื่อนลอย เห็นหนอเห็นหนอเห็นนู่นเห็นนี่ไม่เห็นแล้วมันเบลอไปแล้ว นะครับ มันก็ มันไม่ได้สภาวะแล้วมันเป็น เป็นตัวฟุ้งซ่านเลื่อนลอยมันมันไม่มีหลักอ่ะ มันไม่ชัดมันไม่มีหลัก และการเห็นเนี่ยเห็นหนอมันไม่ได้เห็นจริงหรอก มันรู้สึก ความรู้สึกนั่นคือการเห็น คุณยืนหนอเนี่ยหลับตายืนหนอเนี่ยมันมันรู้สึกมันไม่ได้เห็น แปลคำว่าเห็นให้ดีแล้วคุณจะโล่งเยอะเลยนะครับ จะโล่งจะเข้าใจเยอะจะแยกแยะเรื่องการกำหนด คำนี้เห็นมันอยู่ที่ตาดังนั้นตามันไม่เห็นนะมันหลับตาเห็นหนอเห็นหนอ แล้วงั้นถ้าคิดหนออ่ะมันยังคิดนี่มันยังตรงแต่มันคิด แต่คิดนี่คุณก็คิดเรื่อยเปื่อยมันไม่ได้อยู่กับกำหนดกรรมฐานรั่วเลยเนี่ย จิตไม่ได้อยู่กับฐานนะ นะครับดังนั้นการฝึกอิริยาบถย่อยเนี่ยมือเท้าความคิดเนี่ย ส่วนไหนก็ร่างกายที่เคลื่อนไหวมากที่สุดจิตอยู่ที่นั่น คุณจะได้ตามรู้นะครับ ขวาก็คืออยู่ที่เท้ามันเดินมันเคลื่อนไหว นะจิตอยู่กับเท้าไงนะครับคิดนี่คุณก็ต้องหลับตาอยู่ที่ทรวงอกครับ ไม่ใช่อยู่ที่ความคิด นะคิดหนอคิดคุณพร้อมจะดึงกลับมา ได้ตลอดเวลาแต่ถ้าคุณอยู่กับความคิดคุณจะเพลินจะเผลอแล้วคุณจะดึงความคิดกลับมา ยาก นะครับ ดังนั้นเราแบ่งส่วนกำหนดกายเรื่องกายเรื่องหนึ่งมันจะชัด แต่กายไม่ได้เห็นครับมันแค่รู้สึก จิตเนี่ยมันรู้สึกแล้วแต่มันเลื่อนลอยเพราะมันไม่มีรูปทรงความคิด คุณต้องไปถึงถึงระดับ รูปนามอ่ะ เห็นเป็นรูปรู้ว่าเห็นเป็นนามตัวรู้ตัวเดียวคุณจะดึงตัวเองกลับมาง่ายเลย ปัจจุบัน แล้วก็เกิดดับเกิดแล้วต้องดับ พองเนี่ย อยู่นี่พองหนออย่าเพิ่งท้อง ที่นี่ก่อนหายใจให้ได้สภาวะหายใจเข้าพองมันมีพองจริง พออากาศมันเข้าไปในปอดปอดมันต้องขยาย มันพอง ตอนนี้เห็นพองเห็นยุบแล้ว <coughs> ขั้นต่อไปขั้นที่สองใส่คำกำหนด เพราะคำกำหนดเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกให้ใจคุณหนักแน่นอยู่ตรงนี้มากกว่าเลื่อนลอย คำกำหนดจึงช่วยคุณตรงนี้ บางที่สอนว่าดูไปเรื่อยๆไม่ต้องกำหนด มันก็เลื่อนลอย นะครับหายใจเข้าพองหนึ่งส่วนหนอสองส่วน พองนิดหนึ่งไปยาวที่หนอคุณจะลงตัว ไม่ใช่พองถ้ายาวแล้วหนอไม่ออกแล้วมันสุดแล้ว เคล็ดลับแค่นี้ครับพองหนอยุบหนอคุณรู้สึกไม่ได้เลยเพราะมันไม่ลงตัว คุณต้องแบ่งส่วนให้ถูกพองนิดนึงแล้วก็หนอ ยุบนิดนึงแล้วก็หนออ้าวลงตัวแล้ว พอลงตัวได้แล้วคุณโล่งแล้วแล้วก็พอเวลามัน มันสั้นลงไปเรื่อยๆเพราะมันไม่เคยมันจะเหนื่อยคุณก็หยุดหายใจเข้าหายใจออกใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าพองยุบคุณจะชินชินในเขาเรียกว่าชินในคาบลมคาบลมแค่นี้คุณ คุณไม่เหนื่อยคุณไม่อึดอัด คุณสงบคุณนิ่งคุณสงบเนี่ยคาบลมอันนี้เป็น เป็นจังหวะส่วนตัวของคุณ นะครับคุณจะไปฟังอาจารย์ฝึกใหม่พอง หนอยาวคุณไม่ได้ แล้วคุณก็คิดว่าคุณทำไม่ถูก คุณหาจังหวะส่วนตัวของคุณเองก่อนเลยพองหนึ่งส่วนหนอ ไปยาวที่หนอ พอหนอจบก็มันจบพอดีแล้วคุณก็ใส่คำ แล้วก็เว้นวรรค ไม่ต้องรีบ เว้นวรรคในแก้โรคใจร้อนแก้โรคขี้หงุดหงิด คุณรู้เลยถ้าคุณเป็นคนขี้หงุดหงิดคุณทำกรรมฐานยากครับ <coughs> มันจะเบื่อ นะครับมันเหมือนกับถูกบังคับ คุณต้องถูกบังคับก่อนเหมือนพระ ต้องฝึกรักษาศีลโอ้โหกิเลสอาตมาเต็มเลยอ่ะ พอบวชเป็นพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี่หงุดหงิดมากไอ้นู่นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดไอ้นั่นก็ไม่ได้หายใจก็ไม่ถูกก็ผิด นะครับ ก็ต้องฝืนต้องต้องมีศรัทธาเพื่อที่จะ ทำให้ได้ นะครับต้องมีศรัทธาที่จะรักษาวินัยให้ได้ บางตัวก็ไม่ยากครับมันมัน มันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรวินัยบางตัวก็ยากเนี่ย <coughs> อย่างเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ย มันเป็นกามฉันทะของโยมผู้ชาย อันนี้ยาก ก็ต้องศรัทธาถ้ามีของเก่าด้วยก็ เบาหน่อยถ้าไม่มีของเก่าเลยเริ่มใหม่นี่ก็ ฟุ้งซ่านพุกพ่าน ฟุ้งซ่านพุ่งพ่านเนี่ย นะครับแล้วยิ่งเป็นอารมณ์ชายหญิงด้วยยิ่งอย่างนั้นเลย นะครับมันมันกวนตลอดเวลา <coughs> คุณก็ต้อง คือตอนนั้น มีอยู่คนมีอยู่องค์เดียวปฏิบัติดีและอะไรดีเห็นท่านก็ไม่ได้มองผู้หญิงเลยนะแล้วท่านก็ไม่มองแล้วก็กำหนด จิต <coughs> จิตอยู่กับตัว ท่านก็สอนไม่เป็นนะ แต่เราดูท่านเฮ้ยท่านสบายไม่มองผู้หญิงไม่ลอกหลักสายตาไม่มันไม่นั่นไง สายตาไม่ลอกแลกอ่ะ ดังนั้นโยมผู้ชายเนี่ยฝึกเป็นพระเนี่ยสายตาลอกแลกเนี่ยมันแสดงว่าฟุ้งซ่านภายใน ดูพระได้เลยครับ นะครับลอกแลกลอกแลก แล้วโยมผู้หญิงก็ชอบแกล้ง เจ้าแกล้งพระจะเดินเฉียดไปเฉียดมามองฉันหน่อยมองฉันหน่อย <laughs> เออนั่นแหละพระหนุ่มๆยิ่งพระหนุ่มๆเฉียดไปเฉียดมาโยมมาเดินอะไรตรงนี้บ่อยวะ กวาดก็ไม่กวาดอะไรก็ไม่ทำ นั่นแหละมารยาผู้หญิงเนี่ย นะครับ อาตมาก็เออเอาตามสบายพระคงไม่รอดแน่ แต่ปรากฏท่านรอดครับ ท่านหายไปพรรษานี้ไม่อยู่นี่ครับ ไปจำพรรษาที่อื่นนี่คือพระ ดังนั้นพระพุทธองค์ก็บอกแล้วอาตมาเทศได้ฟังแล้ว พระ อานนท์ถามว่าจะปฏิบัติกับผู้หญิงยังไงดีพระถามนะครับ อันนี้พระพุทธเจ้าบอกจริงๆนะครับบอกไม่จำเป็นก็อย่ามอง ถ้ามองก็ไม่ต้องพูด ถ้าพูดก็พูดให้น้อยที่สุด พูดง่ายๆคือคุมทวาร ทวารหก นะฝึกอยู่กับทวารหกอ่านว่ามาโอเข้าใจ มันลดความพุ่งพล่านได้เยอะครับ แล้วก็ข้อที่อยู่เป็นพระได้ทำไมไอ้ตัวนี้ไม่กวนท่านเลยนะโยมอยากถามเยอะครับท่านอยู่รอดมาได้ไง อาหารครับ กินอย่าให้อิ่ม ฉันอย่าให้อิ่ม ฉันแค่ครึ่งท้องแล้วน้ำตาม นะครับเหมือนกับที่คุณปฏิบัติถือศีลแปด มันจะช่วยเรื่องพวกนี้เยอะครับเพราะมัน พอท้องมันหิวมันมันไม่อิ่มอาหารอาหารมันไปคือพูดง่ายๆพระพุทธองค์เทศคำว่าอาหารมันบำรุงกาม คำฟังคำนี้ให้ดีนะครับอาหารมันบำรุงกาม กามคุณห้า นะครับแล้วคุณต้องขันถึงท้องถ้าเผื่อไม่ไม่มันยังไงนั่นอยู่ นะครับแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิ ไม่ต้องเพ่งมากไม่ต้องหนีไม่ไม่ต้องหนีอารมณ์แต่เดินให้เยอะกว่านั่ง เพราะเดินทำให้ เดินจงกรมหนึ่งถึงหกเนี่ยทำให้ สงบ สงบจากกามคุณห้าคุณจะรู้เลยนะโยมผู้ชายทำ บางทีคุณเบื่อโลกเบื่อสังคมเบื่ออะไรคุณต้องมีความเบื่อก่อน แต่ใหม่ๆเนี่ยมันเบื่อเบื่ออยากๆเพราะคุณยังหนุ่มแน่นอยู่ นะครับ แล้วก็ ถ้ามันเผลอมันอะไรเขาก็มี อยู่ปริวาส แก้เรื่องเรื่องพวกอารมณ์ชายหญิงเนี่ยแหละอยู่ปริวาสถ้าเกิดผิดขึ้นมามีอาบัติขึ้นมา แต่ไม่ไม่ต้องไปเสพเมถุนเท่านั้นคือสี่อย่างที่ขาดจากความเป็นพระหนึ่งคือลักทรัพย์ของที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ได้ ของมีราคาห้ามาสกของมีเจ้าของไม่ได้ อันนี้เข้าข่ายลักทรัพย์สองก็คือ อ่า นะครับฆ่ามนุษย์ก่อน ฆ่าคนนะครับฆ่ามนุษย์ฆ่าคนปลงชีวิต แล้วก็ <coughs> เสพเมถุน แล้วข้อที่สี่ก็คืออวดอุตริก็คือไม่เก่งไม่มีอะไรเลยไม่มีฤทธิ์ไม่มีอะไรเลยบอกว่ามีฤทธิ์ นี่นี่ก็อวดอุตริส่วนใหญ่ก็จะเลี่ยงพวกนี้เพราะพระจะรู้ว่ามันไม่มีจริงๆอ่ะจะเลี่ยงไป ดังนั้นพระที่ไม่มีจริงๆแล้วไปอวดเนี่ยอันตรายครับ สี่ข้อเท่านั้นที่ขาดความเป็นพระ นอกนั้นก็ อยู่ปริวาสแล้วก็ปลงอาบัติ นะครับ ดังนั้นพระเนี่ยคือคือในวงในวงของพระเนี่ย บางตัวเนี่ย ว่าเขาเขาก็จะช่วยกันนะพระก็จะช่วยกัน นะครับถ้าเผื่อพุ้งซ่านพุ้งซ่านหนุ่มๆเนี่ยอยู่กับวัดไม่ติดนอนไม่ติดนอนไม่หลับ ก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆปีกวิเวกไปตรงนู้นตรงนี้ไปเรื่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนสัปปายะ ให้มันผ่อนคลาย อยู่ที่ไหนก็ได้ไม่เจอโยมผู้หญิงอ่ะพูดได้ง่าย แต่นี้ผู้โยมผู้หญิงไปทุกวัดผู้หญิงเต็มวัดหมด มันจะหนีไปไหน ฮะ <laughs> นี่แหละปัญหาของพระรุ่นใหม่ นะครับ ดังนั้นแค่ลืมตาหลับตาก่อนนะแล้วก็มีส่วนพองหนอยุบหนอบอกแล้วนะทวงอกก่อนพอท้องบางทีมันพองนิดเดียวมันหนอไม่ได้มันมันแคบแล้วมันไปเก่งมันไปเพ่งมาก ท้องมันก็เก่ง บางคนก็เพ่งมากขึ้นไส้ มาที่นี่เลยให้ได้จังหวะก่อนแล้วค่อยมาที่ท้องสลับกันนี่ ให้มันเคยชินก่อน นะครับ การจับสติระหว่างปฏิบัติเช่นเวลาได้ยินเสียงเราควรใช้คำว่าได้ยินหนอหรือเสียงหนอครับ เสียงนะครับคุณใช้ได้สองคำเลยครับแล้วแต่ แล้วแต่คุณคิดทันไม่ทัน เสียงหนอเสียงหนอส่วนใหญ่ก็จะตรงเลยเสียงก็คือคำว่าคำใช้คำว่าเสียงหนอ นะครับได้ยินหนอเนี่ยคุณจะอาจจะ ไกลๆแผ่วๆแล้วมันมัน มันไกลอ่ะแล้วมันแผ่วๆนะเสียงหนอแต่มันซึ่งซึ่งพวกนี้มันไม่จำเป็นมันไม่ได้กวนสมาธิคุณคุณไม่ต้องไปเก็บรายละเอียด นะครับถ้าคุณเก็บรายละเอียดมากจิตมันจะอยู่นอกตัวมากกว่าอยู่กับตัว คิดหนอคิดหนองี้คิดเรื่องอะไรคิดอะไรคือมันไปวิเคราะห์แต่จนเกินรั้ว คุณต้องเข้าใจคำว่าเกินรั้วมันมันหยุมหยิมมากไป อันนี้คุณคุณเลยไปเน้นสายเกิดมากกว่าสายดับ คุณไปหยุมหยิมมากคือสายเกิดเยอะ คุณก็เลยดับตัดใจไม่เก่ง คุณต้องเน้นสายดับเนี่ยตัดใจเก่งปัจจุบันเกิดดับ เกิดแล้วต้องดับ คุณดูแต่เกิดอย่างเดียวไม่เคยไม่เคยดูดับเลยไง แล้วดูดับฝึกที่ไหนนี่แหละครับ พองหนอ นะครับสุดแล้วดับแล้ว ยุบหนอพองดับแล้วยุบหนอยุบเกิดนะดับแล้ว นะครับถ้าเป็นปัจจุบันพองหนอปัจจุบันจิตเธออยู่ไหนอยู่ที่พอง พอยุบหนอจิตเธออยู่ไหนอยู่ที่ยุบพองเป็นอดีตไปแล้วดับไปแล้ว เดี๋ยวจะพองขึ้นไปใหม่ยังไม่ได้พองเลยเป็นอนาคต แค่เสี้ยววินาทีเดียว อันนี้ดูปัจจุบันเกิดดับก่อนนะครับนี่ฝึกตัวนี้เลยคุณฝึกไปก่อนเลย แล้วพอทวารหกคุณก็ฝึกมันมีสิบข้ออาตมาเทศไปแล้ว ข้อแรกสำคัญที่สุดสักกายทิฏฐิวางไว้หน้าวัดก่อนตัวตนคุณไม่มีอะไรคุณเป็นคนมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง พอคุณไม่มีเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งไม่มีวางชื่อวางแท้วางยศวางอะไรไว้หน้าวัดก่อน คุณก็เป็นคนที่อิสระ คุณไม่ต้องมา เจ้ายศเจ้าอย่างเจ้ากี้เจ้าการมันไอ้โน่นไอ้นี่เอ้ยฉันเคยอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คุณวางไว้หน้าวัดคุณเป็นมนุษย์เกิดใหม่ถึงยังไม่มีอะไรเลย เหมือนกับเพิ่งออกจากครรภ์มารดาเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดแต่คุณมียศมีอันนั้นไอ้นี่แบบโอ้โหคุณลุงลังไปหมดครับ แล้วคุณมีแต่แก้ครับมันไม่มีเดินหน้าเลยมันมีแต่อยู่นั่งแก้อยู่เนี่ย นะครับสักกายทิฏฐิจึงเป็นเรื่องสำคัญวางไว้หน้าวัด แล้วก็มากำหนดพองไม่ได้ทันไม่ทันก็หยุดตั้งใหม่ มันเริ่มใหม่ได้เสมอครับแล้วคุณไม่ข้องใจ นะครับ คุณได้ยินหนอเสียงหนอหรือสามารถใช้ได้สองแบบครับถ้ามันไกลๆก็เสียงหนอ นะครับถ้ามันไกลๆก็ได้ยินหนออย่างที่เสียงมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บไปแล้ว เสียงหนอก็ได้ได้ยินหนอก็ได้แต่ได้ยินหนอมันจะยาวไง เสียงหนอมันสองคำพอดีมันมันจะสัมพันธ์กับ คำกำหนดตัวอื่น <coughs> นะครับ ถ้าลงรายละเอียดมากระวังเครียดนะครับ เจ้าของจดหมายเนี่ย บางทีมันจะกำหนดอะไรดีมันจะสับสน นะครับเพราะคุณไปเน้นสายเกิดมากไป เอาแค่ตัวรู้แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปแล้วคุณก็ไม่ได้ติดใจ แต่ถ้าคุณละเอียดแล้วคุณคุณกำหนดไม่ทันแล้วคุณจะติดใจ นะครับคุณจะติดใจคือกำหนดไม่ทันเลยเนี่ยมันมันหงุดหงิด เรารั่วนี่หว่าอะไรนี่หว่าไม่เกี่ยวเลยครับ รั่วหรือไม่ทันหรือเผลอหรือใจลอยไปไหนคุณหยุดเริ่มใหม่ นะครับก็กลับมาปัจจุบันเหมือนเดิมหาปัจจุบันให้เจอนะครับ แล้วก็เติมด้วยคำว่าเกิดดับช่างมัน เกิดดับนี่ทำให้คุณช่วยตัดใจได้เยอะ เมื่อกี้อายุสามสิบไม่มีแฟนเนี่ยจะบาปจะแปลกไหมคะ ไม่แปลกหรอกครับถ้าคุณเป็นปัจจุบันเกิดดับ แต่ปัญหาคือคนคนเขามารอคุณเนี่ย เขามารอคุณว่าเนี่ยมันไม่แกไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มีเนื้อคู่ไม่มีอะไรมันใส่เข้าไปเกินจริงอ่ะ แล้วคุณก็ยิ่งเครียดอยู่แล้วคุณก็เครียดเข้าไปใหญ่ ฉันมีกรรมเยอะเลยไงแม่ในคำถามยังมีกรรมมีกรรมใช่ไหมคะเห็นไหม เริ่มแกว่งแล้ว ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยคุณที่ไม่มีคู่ไม่มีอะไรแล้วอยู่ได้สบายใจเนี่ย คุณเพิ่มความหนักแน่นไม่อ่อนไหวหน่อยชาติหน้าคุณได้เป็นผู้ชายอาจจะบวชเป็นพระด้วยเพราะรำคาญคน บอกได้เลยนะครับโยมผู้หญิงเนี่ย คุณอาจจะเบื่อเบื่อเบื่อคนเลยก็ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยคุณคุณชอบความสงบ นะครับคุณอาจจะบวชเป็นเกิดเป็นผู้ชายหนักแน่น ผู้หญิงจะเกิดเป็นผู้ชายได้คือความหนักแน่นในอารมณ์ ถ้าอ่อนไหวนู่นอ่อนไหวนี่ลงลงรายละเอียดเยอะเนี่ยคุณเป็นผู้ชายยากครับ นะครับ ดังนั้นฝึกไว้เลยเออชาตินี้ดีแล้วเขาให้เล่นบทนี้ก็เราก็หนักแน่น หาอะไรทำแบบเกลี่ยอารมณ์ให้ได้เกลี่ยเวทนาให้ได้ เดี๋ยวคุณเก่งนะครับพระในเกลี่ยเวทนาในเรื่องเกลี่ยเวทนานี่ ทุกลมหายใจนะครับบางทีมันขึ้นมาอารมณ์มันฟูขึ้นมานะครับ คุณต้องเป็นนะครับ เพราะเรื่องเดียวกันว่าพระก็เหมือนกับไม่มีแฟนเนี่ยบางทีก็แย่เนี่ยโยมผู้หญิงก็เหมือนกันเนี่ยไม่มีแฟนไม่มีอะไร คุณน้องๆเป็นพระเลยเพียงแต่ชาตินี้คุณเป็นผู้หญิงเท่านั้นเนี่ย คุณแปลแปลอย่างนี้แล้วคุณจะโล่ง นะครับ กราบน้ำการน้ำพระครู